วันนี้ ได้ลองมานั่ง พิจารณาว่า การที่เรายึดมั่น ถือมั่น ในร่างกายของเราก็ดี ในจิตใจของเราก็ดี ความยึดมั่นถือมั่นนั้น ได้ชื่อว่า ทำให้เรา เกิดเป็นความทุกข์ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว ถ้าเรายิ่ง เข้าไปยึดมั่นถือมั่น เป็นอัตตาตัวตน เราก็จะมีความทุกข์ เพิ่มขึ้นอีกมากมาย ก็ลองมาพิจารณาว่า ถ้าเราพิจารณาให้เห็น ในสักกายทิฏฐิ คือความไม่มีร่างกาย ความไม่มีจิตใจ ไม่มีตัวตน นี่แหละ คือความสุขที่แท้จริง ถ้าเราประพฤติปฏิบัติ แล้วพยายาม พิจารณาแค่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้าเราพิจารณา หรือทำอย่างนี้ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเดียว เมื่อเราไปเอาสติสัมปชัญญะ ไปดูรู้ ลมเข้าลมออก เราก็จะเห็นว่า สภาวะของร่างกาย ของจิตใจนั้น มันไม่มี มีแต่เพียง ที่ลมเข้าลมออก การที่เรา จะฝึกประพฤติปฏิบัติ ในการละอัตตาตัวตนนั้น เราต้องน้อมจิตของเราว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนให้ละ สักกายทิฏฐิ คือความยึดมั่น ถือมั่น ในตัวตน คำว่ายึดมั่นถือมั่นในตัวตน ที่พวกเรานั้น ยึดมั่นถือมั่น ในร่างกาย ถ้าเราพิจารณาเห็นว่า ร่างกายนั้น มันไม่ใช่ของเรา เพราะว่าสภาวะของร่างกายนั้น เปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา ร่างกายของเรานั้น ไม่ได้อยู่เป็นปกติ เมื่อร่างกายของเรา ไม่ได้อยู่เป็นปกติแล้ว เราจะไปยึดมั่นถือมั่น เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาหรือ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นมากเท่าไหร่ เราทั้งหลายนั้น ก็ต้องทุกข์มากเท่านั้น ขอให้พวกเราจงพยายาม ละอัตตาตัวตน ความยึดมั่นว่านี่คือร่างกายของเรา นี่คือชื่อของเรา นี่ตัวของเรา พอผลสุดท้าย ความตายมาถึง ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา ที่เรายึดมั่นถือมั่น มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งว่า อนัตตา คือความไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตัวตน ว่าเราเขาบุคคลสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเราทำได้ คนที่จะมีความสุข ก็คือตัวของเราเองนี่แหละ พยายามค่อยๆละกัน เพื่อสักวันหนึ่ง เราจะละคำว่า อัตตาตัวตนของเราได้